ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับผม เปลี่ยนมุมกันหน่อยนะฮะ พามาอยู่กับเจ้า Kobelco ครับ SK 200 รุ่นที่ 6 นะฮะ ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ คันนี้นะ เท่าที่ผมเคยไปถ่ายมานะครับ รุ่น 6 คันนี้แหละนะฮะกระหึ่มที่สุดแล้วครับ กลุ่มพลัง 6 สูบนะ ส่วนอีกคันหนึ่งด้านล่างนะฮะเป็น รุ่น 10 ครับ Kobelco เหมือนกันนะ สังเกตที่ตูดนะครับ สัญลักษณ์ของเขานะฮะ ไฟกระพริบครับ แต่คลิปนี้นี่พามาชมนะฮะ กลุ่มพลัง 6 สูบครับจากมิตซูบิชินะ 6D34 ครับ สำหรับคันนี้นะ แหม่ กระหึ่มเลยทีเดียวฮะ ถ้าไม่เห็นสีฟ้าๆนี่นึกว่าอยู่ข้างหลังโคมัสุนะ ขอบคุณทีมงานนะครับศิวิไลนานากิจนะฮะสติกเกอร์หน้ารถนะฮะขอบคุณเสี่ยบาสครับ หนึ่งทีมงานคุณภาพนะครับ จากชัยภูมินะ ดูนี่ฮะบุ้งกี5ฟันนะครับ ตามสเปคที่ให้มานั้นคือ 0.8 ลูกบาศก์เมตรครับ มาอยู่ข้างหลังแบบนี้นี่ บอกได้คำเดียวนะครับว่าสะใจจริงๆนะฮะ กระหึ่มบ่อเลยครับ น้ำหนักค่าตัวนั้นก็อยู่ที่ 19 ตันนะครับ 19 กับอีก 400 กิโลกรัมนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะฮะ แต่ที่สะดุดตาอยู่หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแรปลายเป็น Super XM นะฮะ ดูไกลๆนี่นึกว่าเป็นรุ่น 8 นะ ไม่ทันจะสังเกตนะฮะ ดูแต่สติกเกอร์นะ แต่ถามทีมงานแล้วบอกว่าเป็นรุ่น 6 ครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม เอาลุยกันต่อครับ เนี่ยโดนหลอกโดนหลอก กระจกนี่วิบวับเลยนะ บุ้งกีของเจ้ามาร์คเทนนะ โอ้ลึกเหมือนกันนะสังเกตที่อาร์มนะฮะ ล่อไปเต็มอาร์มเลยนะ ความลึกนะครับ งานโยนดินนะครับขุดโคกหนองนาฮะ2 คัน 1 ค่าย เอาเริ่มกระหึ่มอีกรอบแล้วครับ ติดตามฮะสนใจคันนี้ครับ ความกระหึ่มของเขานี่มันช่างบาดลึกจริงๆเลย แต่ดินก็เหนียวจัดนะ เหนียวจัด หน้าฝนด้วยแหละนะครับถ้ามาช่วง หน้าแล้งนะ อาจจะไม่แฉะแบบนี้ก็ได้นะอาจจะ พอเปียกๆนะครับ ขุดดีๆนะ แต่ว่านี่มันหน้าฝนนะฮะ มันตกหนักด้วยแหละแล้วก็แถวนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะชุ่มน้ำนะครับ ทำบ่อกุ้งกันเยอะนะ แดดร่มลมตกแล้วครับตอนนี้ ต้องรอนะฮะจังหวะไม่ได้กันนะ มาพร้อมกันทีเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวชมความสวยงามของเจ้ามาร์คเทนไปด้วยครับ คนขับนี่เสี่ยบาสนะฮะเจ้าของทีมงานครับ โคตรไวเลยฮะ จ้วงเอาจ้วงเอานะ โอ้โห เหนียวนะฮะ ดินเหนียวครับไม่มีหินเลยนะ จัดมาแต่ละตักนี่คือเต็มอุ้มเต็มหน่วยเลยครับ จัดเต็มอุ้มมานะ แต่ว่าเวลามาโยนลงนี่มันไม่ค่อยอยากจะออกนะ <laughs> ดูแล้วนี่ ความไวนี่รุ่น10กินขาดนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คนขับแหละนะฮะ อยู่ที่คนขับอยู่ที่โหมดการใช้งาน และที่สำคัญก็คือคนขับนะ คันนี้6สูบนะฮะ ส่วนคันนี้4สูบคำมันเร็วฮะ จุดเด่นที่สำคัญก็คือมีกล้องมองหลังนะ กล้องมองหลังตัวดูดน้ำมันออโต้ด้วยนะฮะถ้าเปิดฝากระโปรงฝั่งนี้ออกมานะ แต่คันนี้นี่กระหึ่มจริงๆครับ ไปยืนอยู่ข้างหลังนี่ นึกว่ายืนอยู่ข้างหลังโคมัตสุนะ สุดยอดฮะ เอามืดค่ำกันแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะขอบพระคุณหลายๆ รวมไปถึงทีมงานศิวิไลนานากิจด้วยนะครับ จากชัยภูมินะฮะหนึ่งทีมงานคุณภาพวันนี้ บุกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณเสี่ยบ้าแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณหลายๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลาทุกคนกันไปก่อนนะ สวัสดีครับ